นับสนุนโดยห้านแสนสุขตัดนิบปักเซลการพิมพ์พิมพ์พิมพพิมพ์ กับเด้อสวัสดีพี่น้องอ่ามื้อนี้ผมพบกับนุ่มกับสินเนาะ่อง,องกับสินสแนลสรองลอยซับพี่น้องโอ้ซอยจุมื้อนี้นะ่ะกับลาบชีนมื้อนี้นะ่ะอ่าสรองลอยซับ ขอบใจพี่น้องที่ว่ากดติดตามกดสะตะ๊าฟให้เราพี่น้องเนาะได้รอยสับละมันไม่สนีทจะเป็นเสื่อห้องให้ในเป็นทับในซินสั่นเดี๋ยพี่น้องเนาะนี่สอยไว้ละอามาๆกินกันเลยพี่น้องได้ไดไดไดนถ้วยอิเล่เลยที่กินเมื้อพี่น้องเลยหากินกรรมการอะไรเราพี่น้องเนาะไม่ได้เอาของกินมา มากินพร้อมกันเลยได้ยูกี่น้องมากวนี่ลาบซีเนี่ยขุมพักอ้าวลองับกี่น้อง อยางคุคค้นอืมกินบุฟยฟต์แซ่บอะไรมาอนี้เจ็ดแค่แมงเลยพี่น้องอืมไก่กับหัวไก่เนาะ ไม่หมากระทำหรอกน้องเดียวนะนี่น้องเข้าห้องให้ผมเข้าลือทำไม่ง่ายคุยตับอะไรเข เออลืมไปนะพี่น้องเนาะขอโทษผู้ที่อันบุกินดิบไปแล้วปิดตะหน้ายอย่างไรขอโทษนะผู้ใดมากก็เบิ้งเนาะผู้ใหบ่มากกบนะ็บ่ต้องเบิ้งเด้อคิดนิดไเแล้วพอมีปิดคิดคือสินดิบเนาะพี่น้องเป็นตะหนานะ้าเองสำหรับนุ่มก็ะสินะสน,นนะัะะ้นมันงอนแล้วหลัง ห้เสียงใกลน้อยเปน็นหนอยก็ห้อง,พพยยงแชรพักเอง हम्म บันนี้แซ่บสุด <c oughs> เยอยมันอึกเสือกผ <c oughs> ่มขนาดพี่น้องข่มปานเพีย้ยปอลอมหมดละเพราะว่าไปซื้อมันนี่คือไม่ท้าคนใจดีดีเพื่อเอาเพีย้ยขาไส้ให้เลยเนาะ อายุงคงค่าสัตว์เรายุงคงค่าสัตว์เลยคุ่ค่าสัตว์หนักเกลโอ้โครับ <c oughs> Yeah มาพี่น้องใครก็่ากินสวยจุเลยแม่กินสวยจุเลยแม่มีเตบอกกินเนะาะฮะบวกกดติดตามให้เชื่อบอกงูก,กินกับเบื้องแรกกับกดได้เนาะกิน้องเน,งนงาะม้ากบชินกับกินไหลายประเทศชินตั้งทรงโดนๆกินเอา ตอนนี้จะได้พอช่องนี้ก่อนพี่น้องเลยกินายก็ยังต้องส่งขึ้นแต่มากก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามเนาะบุ๊คแชร์ก็ได้แชร์ก็ดีต้องอยูทูบไหมนะพี่น้องเนาะฮะขอบใจพี่น้อง